แม่เลิศรักคือติดเชื้อคุณนายปากแดงว่า
สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพายเลิศลักษณ์นะคะ เมื่อนี้วันจันทร์แต่ว่าแม่เลิศลักษณ์ใส่ชุดแดงด้วยค่ะนี่ บ้านเนี่ยอาบน้ำก็เลยสวมชุดแดงมาก่อนด้วยค่ะนี่
แกมสั้นของเมืองบอก แล้วก็ช่อง
ตอนนี้ก็ลงรถแล้วเด้อค่ะลงรถแล้วก็พาน้อง ดาวกับน้องเลิศลักษณ์ ไป หาพ่อบุญธรรมแต่ก็ลงไก่เด้อค่ะนี่เพราะว่าหาที่ลงยากเพราะว่าน้องดาวเพิ่นบ่เคยลงกระตังลงกระตุเลิศลักษณ์นั่นเพิ่นเคยลงเด้อค่ะ
กลับบ้านไปเมื่อกี้เองนะคะเพราะว่า พ่อของดาวไม่ได้ ตอบมาก่อนนะคะเดี๋ยวเรามารอที่บ้าน
จ้า อันนี้ก็ รถพ่อเล็กนะคะจะมาเป็นตัวแทนของพ่อ พ่อเหมานะคะเพราะพ่อเหมา แกกลับบ้านไปแล้วก็ให้พ่อเล็กมาดู ดูเด็กๆ มาดูแทนค่ะ
ไม่ไม่เหมือนวันที่ไปวังหินนะ
ขอโทษนะคะที่เดินตามตูดไม่ทัน
ไปเที่ยวไปเที่ยวโลตัสบิ๊กซีครับ
มันแมนบอล่ะที่พาไปเที่ยวโลตัสบิ๊กซี่น่ะเลิศลักมาบ่ไปเอาของเขาเมื่อกินเมื่อตีแห้งตะสายกินน้ำเป็นขนมขนม แม่ว่อนว่าสิพาขี่รถหกล้อไปโลตัสเด้อค่ะนี่พาน้องดาวกับพี่เลิศลักไปโลตัสค่ะ
ไม่ไกลครับไม่ไกลครับ
ออกกำลังกายบ่ไกลดอกค่ะบ่เคยขึ้นมาตั้งเทิงยาเทียมีแต่ปลาหยางงามๆเด้อค่ะพุ่น
ไกลแค่ไหนก็ทำครับ ปวดแขนถือไม้กันสั่นปวดแขน
ค่อยเบิ่งคลิป พอ อินทนนท์กับน้องเลิศลักษณ์กับน้องดาวเอาแน่ไปฝากพ่อเด้อค่ะเขา
ทำด้วยนะคะวันนี้
เมื่อนี้ เมื่อนี้เลิศ เลิศลักษณ์ก็เลยพาน้องดาวเอาของมาฝากพ่อบุญธรรมพ่อหนุ่มเสกเด้อค่ะนี่ แต่เจ้าของเพิ่นกับบ่อยู่เด้อค่ะเจ้าของเพิ่นเพิ่งกลับบ้านไปเมื่อกี้ค่ะ ก็เลยให้ พ่อเล็กมาแทนเด้อค่ะ ของฝากก็มีแตงกวาก็กล้วยเด้อค่ะนี่น้องดาวเอามาฝากพ่อ ขอโทษด้วยนะคะทางมันแฉะค่ะฝนมันตกมันลิ่นพายุมันเข่า เข่าจนหอดวันที่สิบแปดเด้อค่ะนี่
ระวังจะได้ช็อตเด็ดนั่นน่ะ เดินอยู่ตีลังกานี่ว่าไงเนี่ย
<laughs>
อย่าลืมเข้าไปติดตามชมกันเยอะๆนะคะ ช่องพายแซมซั่นขวัญเมือง ช่องช้างพายดาวมากินยาวเชียงเดือนเฟมิลี่ และก็ช่องพายเลิศรักเนาะ ค่ะอย่าลืมเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะคะ มาดูความน่ารักความ
กะสิฮอดแล้วเด้อค่ะนี่ใกล้แล้วอีกจัก
กตัญญูของ ช้างสองเชือกนี้นะคะ
ห้าสิบเมตร
ก็หาดูได้ยากนะคะ
อ่ะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาผ่านตลอด
ผมยังผมยังไม่มีโอกาสถึง ทำ หนูดาวถึงขนาดนี้นะหนูดาวทำให้พ่อได้ภาคภูมิใจมาก แต่ผมยังไม่มีโอกาส ที่จะทำถึงขนาดนี้ได้
ค่ะ
นี่คือบ้านใครคะนี่บ้านหนุ่มสุรินทร์หรือเปล่า
ใช่ใช่
อ๋อนี่คือบ้านผมไม่เคยนะครั้งแรกนะนี่ ครั้งแรกที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ
ก็หนูดาวด้วย
หมูดาวก็ไม่เคยขึ้นมาค่ะครั้งแรกเหมือนกัน
เลิศลักษณ์ก็ไม่เคยขึ้นมาครั้งแรกเหมือนกัน
พี่เลิศรักก็ไม่เคยขึ้นมาใช่ไหมคะ
จ้า
พี่พี่มาทั้งที่
เดี๋ยวชนะขอนี่ครับงานอยู่ตรงนี้
ไปยังคุณ อ๋อ อ๋อ ผมขอกินน้ำหน่อยนะคะ
ล้างเนื้อล้างตัวก่อนก่อนจะไปหาพ่อถอย
อาบน้ำสะอาดทำความสะอาดก่อนลูกๆ
ก่อนจะไปหาพ่อทำตัวดีๆทำตัวหล่อๆลูกถอยจะเหยียบถอยยางมาจะไหนถอยดาว อุ้ย นี่ น่าคือปลาไหลมาเลยมามาดาวนี่เป็นของกินกับแม่ลีอีกแล้วนี่ เอาไม่อยู่แล้วถอย
หมดแล้วนะลูกหมดแล้วหยุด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 
เลิศลักษณ์กับคอยเห็นของกินบ่ได้เลยค่ะนี่
ไปแล้วไปแล้ว
ทั้งพี่ทั้งน้อง
จริง
ทั้งพี่ทั้งน้อง
เลย
เอา
ขอ
เดี๋ยวจะไปที่ไหน
บอกให้พี่อ้นปิดน้ำให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจิบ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 ลูกแม่
อาบก้อนอาบก้อนลูก
น้องดาวรีบมาก
เพื่อของกินครับ
อันนี้เอา เอานิ่ง
ไหลแห้งอยู่ได้ล่ะ
เอาจิบไปคอยพ่อ
บ่แม่นหยังน้องดาวเหยียบใส่ยางหรอว่าบางนั้นเลย
ค่ะ
เออ
คอย
เอา
พอก็บอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอพี่เลือรักด้วย
ติดกันนะคะ
เออน้ำไปก่อนก็ได้ถอด
เดี๋ยวให้เด็กหน่อยอาบน้ำอยู่นี่ก่อนเด้อค่ะนี่
ไปทางไหนมาทางไหนเนาะ
วันนี้เอาของมาฝากพ่อบุญธรรมครับ
มาหาเบิ่งพ่อหนุ่มเสกเด้อค่ะนี่
โอ้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มี
วันนี้
มีกล้วยกับแตงกวามาฝากพ่อบุญธรรมครับ
มื้อนี้พ่อเล็กได้มาเฝ้าพ่อหนุ่มเสกบ่ค่ะพ่อพ่อพ่อเหมาไปใส่พ่อผู้ใหญ่เหมาไปใส่น้อ
ครับวันนี้ ป๋าบุยุครับวันนี้
พ่อใหญ่เหมาไม่อยู่นะคะวันนี้ควานเล็กต้องมาเป็น
เอา
เป็นควานจำเป็นให้หมูดาวนะคะวันนี้
ใช่ครับ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านก็อย่างนี้แหละครับไม่ค่อยได้อยู่
จ้า
งานเยอะงาน
จ้า
ครับ
เยอะ
ผู้ใหญ่บ้านบ่ได้อยู่งานเยอะงานหลายช่วงนี้
งานเยอะงานเยอะ ครับก็เลย ฮัลโหลมาบอกว่า
จ้า
อันคันหมู่เพิ่นมากให้ไปต้อนรับหมู่เพิ่นในเด้อเพิ่นว่า
โอ้
ครับก็เลยเฝ้ามาเลยครับเฝ้า
จ้าจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเล็กสิมา
ใจงามมากครับ
มาถ้าท่านแม่นว่าบ่มีบ่มีบ่มีควรนี่น้องๆก็คงสิบ่ได้มาหาพ่อเดี๋ยวนี้สิอัยู่ทั้งรถถ่ากัน
คร บ มามาครับเข้ามา
มาแล้วครับมาทางนี้มาทางนี้
ยินดีต้อนรับครับ
คร
มาแล้วคัรับมาแล้วครับ
บ
หมูดาวนี่ไม่กลัวนะครับแต่คนกลัวคือตะเลินนะคะกลัวพ่อพ่อหนุ่มเสกนะคะ
เด็กๆ
หมูดาวนี่ไม่กลัวนะ
มาเข้ามาเลยครับ
<laughs>
คะ
เข้ามาเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเอากล้วยเอากล้วย
อ่าครับไปเลยลูกๆครับไปเลยเอากล้วย
เอากล้วยมาด้วย
ไหนกล้วยอยู่ไหน
กล้วยอยู่นั่นไง
อันนี้อยู่นั่นกระตา
เออน้ำร้อยไปดาวตัว
น้องดาวน้องดาวน้องดาวถือกล้วย พี่ละลักก็เป็นสายกินบ่หูถือ
เออ
<laughs> มีอยู่พี่ลีข้างบนมีอยู่
ไม่หมายถึงว่าน้องดาวหนักไหม
ไม่หนักหรอกว้า <laughs> เพื่อของกินทำได้เสมอค่ะ
เพื่อพ่อเขาก็ได้ครับเพื่อพ่อเขาก็ได้ครับเอาเลยครับ
โอ้ ครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อให้พ่อไม่ใช่เองดาวดาวดาว
เอาสวัสดีครับหรือยังลูก สวัสดีครับหรือยังอ้วนสวัสดีครับก่อน
มานี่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 
สวัสดีครับก็ล่นสวัสดีครับก็เลิศลักสวัสดีครับก็ลูกสวัสดีครับก่อน เสียงลูกเสียง
น้องดาวสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีสวัสดีพ่อ
แล้วก็เสียงดีเทนอ
เอาตังค่ากล้วยให้พ่อหน่อย
มามากินกับพ่อลูก
เอาตังค่า
ลูก
มามามา
กล้วยให้พ่อก่อน
กินน้ำกันเลยครับกินน้ำกัน
ไหน
น้องดาวเอาตังค่ากล้วยให้พ่อก่อนลูก
เลย
เก็บ
เอาไว้ให้พ่อหนุ่มเสกซื้อซื้ออาหารกิน
เอาพี่เล็ก
มาเลยั
นะคร บ
มา มามามา
ไม่ใช่ให้พ่อเลินลูกให้พ่อหนุ่มเสก
คนเก็บ
เออ
เก็บเลยเก็บ
เอาเลยเอา
เก็บเออเก็บเออเก็บ
เ
โอ้
เอ
ออ
ยน่ารักเก่งมากครับ
อ
รองเท้าก่อน
ครับก่อนลูกครับครับครับ
ครับ
โอ้ยครับถึงดินเลย
มาขอบคุณครับยังคุณเอกครับ
เอ้ยถ้าพ่อตะลูกก็รอคือพ่อ
ตังด้วยครับ
พ่อบุญธรรมก็รอลูกก็รอ
อ่ารางวัล ลูกที่ดีนอนกินนะครับ
อ่าลูกที่ดีนอนกิน
ลูกที่ดีนอน
<laughs>
ไม่ได้เหมือนช้างเลย ขนาดผมยังทำไม่ได้เหมือนช้างนะครับ
โอ้ต้องเอาคนไปอบรมแล้วนะครับนี่
ลูกที่ดีนอนกินค่ะเนี่ย
ใช่ครับ
เลิศรักบ่นอนกินแล้วบ่เลิศรักนี่
อ่า
สุดยอดมากครับ
อ่าเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
หมูดาวเข้ามาได้ครับหมูดาวหมูดาวเข้ามาได้
ได้ไหม
เข้าไปเลยครับไปเล่นเลย
โอ้มา
พี่เลิศรักก็เข้ามาได้แต่พี่เลิศรักกินอยู่
เดี๋ยวนอนถ่ายรูปสักภาพเนาะ
อ่
ค่ะ
ภาพไว้ที่ระลึกนานๆทีมาครั้งหนึ่ง
าได้ครับได้ครับ
อันนี้ก็มา
เดี๋ยวนะคะเราขอเก็บ
ถอยมัน
แล้วนะคะ
ภาพแป๊บนึง
สีถอย ถอยมาถอยมามันเลยมา
อ่ะ
มามาเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
เอานอนลงเอานอนลงเร็ว
นอนลงลูกนอนลงนอนลง
เอานอนดีๆลูก
เลิศรักก็มาอยู่คนละกำลูกเลิศรักก็มาอยู่คนละกำ
เออ
รักนอนเป็นคือเขาบ่ล่ะ
น้องเป็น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 
เห็นเห็นน้องนอนเพิ่นนอนตัว
เอานอนลูกเออเอาเก็บภาพสวยๆครับ
อ่า
โอ้ยแอคชั่นได้ด้วยนะครับ
นี่พ่อกับลูก
การจะคว่ำลงนะลูกนะ
อันนี้ก็เลิศรักกับสำรวจสถานที่ด้วยค่ะนี่ อ่า
แหหมดแล้ว
อันนี้ อันนี้กินหญ้าก็พอได้ค่ะนี่
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย ช้างไม่กลัวนะครับหมูดาวไม่กลัวแต่ควานกลัว
คนเลิศรัก
ดูพี่เลิศรักเขาไม่เห็นกลัวเลย
พี่เลิศรักไม่กลัวพี่เลิศรักก็ชอบ <laughs>
โอ้บรรยากาศดีนะครับวันนี้นะครับ
บรรยากาศดีเลยค่ะนี่ฝนตกค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะน้องๆก็มา
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ
เอาเลิศรักสิรอดใต้ท้องพ่อบ่ลูก
โอ้บ้านนุ่มสุรินทร์มาตีบ่เคยมาจากเทือ
ค่ะ
ครั้งแรกเลยได้นี่
ครั้งแรกเลยค่ะนี่
ยังระแวง
พี่แม่ก็เลิศรักกำลังใส่ขึ้นมากค่ะน้องดาวค่ะนี่
ระแวงรถอยู่หมูดาวกลัวอยู่ไม่เคยขึ้นสักที
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไปดาวคันคันรถพ่วงเลยรถพ่วงเลย
อยากกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วอยากกลับบ้านแล้ว
<laughs> หมูดาวอยากกลับบ้านละเด้อค่ะเดี๋ยวรอรอพี่เลิศรักแป๊บนึงพี่เลิศรักถามถามพ่อนุ่มเสกอยู่ว่าไปแห่งานใส่มาเมื่อวานคือบ่ให้ลาไปน้ำ
เดี๋ยวแม่จะไปเอารถรถรถ
จะไปอย่างเดียวเลย
แน่
รถชาร์จแบตนะ
เออ
ที่สตึก
คือว่าให้ลาไปน้ำแน่ว่าสัน
รถพ่วงอ่ะเดี๋ยวแม่ไปเอามาให้
จะไปอย่างเดียวเลย
จ้ะ
ไปเลย อยากไปพูดไปบ้าง
อยากกลับบ้านแล้วที่ลูกพี่
อยากกลับบ้าน
มาเที่ยวบ้านยี่สิบหลังอยากกลับบ้านเด้อค่ะน้องดาวนั่น
อุ้ยสิเป็นหลอดท้อง เลิศรักสิหลอดท้องแล้วล่ะ
เลิศลักสิสิหลอดท้องอย่างเดียวเลิศลักนั่นบ่ได้สนใจติดติดติด
สาขา สาขากินเนาะคนนี้สาขา
สาขากิน
หาแต่ของกิน
เพิ่นหาเพิ่นขอฝากเนื้อฝากตัวน้ำพ่อหนุ่มสิก
เอาง่ายยังที่กันละ
ง่ายยังไงคือกันว่าสัน <laughs> น้องดาวยันเด้อค่ะ ไม่กลัวค่ะ พี่เลิศชินในการง่ายเง่าล่ะค่ะอยู่กับพ่อบุญธรรมอันพ่อบุญธรรม
ไม่ผมไม่ได้กลัวครับผมเล่นเชิงผมไม่กล้าจับพ่อครับ กลัวบาปครับ
<laughs> บุญนะละไม้หอนหูพ่ออีก
เออผมกลัวบาปครับผมไม่กล้าจับครับ
อยากให้เสียใจดี
เลิศรักเลิศรักลูก
ผม
ก็แน่นอนเนาะ
ผมกลัวบาปครับผมก็เลยไม่กล้าจับครับ
จ้า
ผมนอบน้อมถ่อมตนครับถือตะกร้ากลับบ้านด้วยนะดาว
นี่การไปจับนมพออีกเด้อพุ่นน่ะ
นู่นตะกร้าหนู ตะกร้าใส่เสบียงหนูนั่นแหละ
เก็บกระตาถือกระตากลับบ้านลูก
เอาถือเอาถือเอา แก้เขินแก้เขินมาหาพ่อแล้วเขิน
มาหาพ่อบุญธรรมแล้วเขินน้องดาว
เขินเขินเขิน
อยากกลับบ้านเนี่ยแล้วถือกระตากลับบ้านแล้วพุ่น
อยากไปกลับบ้านกันครับ
ว่าใครได้ออกทงออกฟ้านะคะน้องดาวแล้วอยากกลับบ้านนั่น
วางนี้นะวางนี้
จ้ะ ไปค่ะกลับบ้านลูกกลับบ้านวัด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 ดีครับวัดดีครับพ่อหนุ่มเสกก่อนลูกวัดดีครับก่อนลูกวัดดีครับพ่อหนุ่มเสกก่อนเร็วเร็วเร็ว
น่ะใช้ว่าที่ไป เหยียบหนาพ่อมา
วัดดีครับพ่อหนุ่มเสกก่อนลูก
เฮ้ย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 
วัดดีครับเร็วเร็วลูกวัดดีครับ
มามามาบ่แมนบ่แมนบ่แมนย้ำเด่นบ่แมน
มาแม่นให้นอนวัดดีครับก่อนลูกวัดดีครับ
ใช้จอดที่ใส่มีบงขึ้นบ่ บ่มีมันรอกลับที่เดิมหรอ
ฮะ รถกลับที่เดิม
กลับที่เดิมค่ะบ่ไหนดอก
จ้า
หากันมันคือโตบ่ โอ้ย
บ่ท่านได้เคย เออ
<laughs>
บ่อยู่มันมันมีวันอยู่แต่ว่าเขาจะจะมันลมเนี่ย
อยู่นั่นก่อนก็ได้ลูก
ให้รถไปจอดก่อนเลย เออจะจะสั่ง
ขอบคุณทุกท่านเด้อ
เอ้ย จ้า
ขอบคุณ เอฟ ซี น้ำครับทุกผู้ทุกคน
จ้า
และก็ขอบคุณหมูดาวกับเลิศลักษณ์น้ำครับสำหรับกล้วยมณีครับ
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับให้สุขภาพแข็งแรงทั้งสร้างทั้งคนครับร่ำรวยกันทุกคนครับผมขอบคุณครับ
สาธุขอบคุณค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์น้ำแน่ด้วยค่ะ
อ่ะอันนี้ก็ไม่มูไปเพิ่นละนี่
อยากอยู่กับพ่อหนุ่มสีก <laughs>
โอ้
อยากได้ง่ายยาวๆคือเพิ่น <laughs> จ้ากสิกลับก่อนเด้อค่ะดีบัดท่านี้น้องๆกสิกลับบ้านก่อนเด้อค่ะ
ได้สร้างง่ายเงี้ยให้งานกับติดต่อเลยเด้อ
อันนี้ล่อ ล่อรถก่อนเด้อค่ะนี่
แต่ไปยัยเติมไปที่ไหนล่ะ
ไปให้เติงไปเอารถอยู่ค่ะไปหารถไปเทียบให้เด็กน้อยขึ้นน้องดาวบ่ฮู้มองขึ้นบ่เคยขึ้นกระตังเลิศลักเคยขึ้นอยู่ค่ะ
อยากกลับบ้านอย่างเดียวเลยใช่ไหมลูกเดี๋ยวเดี๋ยวรอรถก่อนนะครับ
น้องดาวอยากกลับบ้านแห้งเด้อค่ะนี่
อย่าลืมนะคะเข้าเป็นกำลังใจเข้าไปเป็นกำลังใจให้พวกเราลูกกดไลค์นะคะ
จ้าไป ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเลิศลักษณ์นั่นเลยค่ะ
กดไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของน้องเลิศลักษณ์เด้อค่ะก็ให้แม่แม่
หลายๆช่องนะคะเราก็จะได้เห็นทุกมุมทุกช็อตนะคะ
เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี ขอให้มีแต่คนลำลำรวยๆสุขผู้สุขคนเด้อค่ะ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
เก็บไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้ำเนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ